เคยสงสัยไหมว่าทำไมกล่องเบ็นโตะของญี่ปุ่นถึงได้ดูสวยงามและพิถีพิถันจนอดใจไม่ไหวขนาดนั้น แท้จริงแล้วเบนโตะไม่ใช่แค่กล่องข้าวธรรมดา แต่เป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาการใช้ชีวิต ที่สะท้อนความใส่ใจอย่างลึกซึ้ง และความสมดุลในทุกมิติของวัฒนธรรมญี่ปุ่น เนื่องจากเบนโตะแต่ละกล่องจะถูกจัดวางอย่างประณีต โดยแบ่งเป็นช่องสำหรับข้าวปั้น ไข่ม้วนสีเหลืองทอง ผักสีสดนานาชนิด และกับข้าวอื่นๆ ซึ่งไม่เพียงแต่เน้นความสวยงามน่ารับประทานเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน และปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละมื้ออย่างจริงจัง ด้วยเหตุนี้การบรรจงจัดเตรียมเบ็นโตะจึงเป็นมากกว่าแค่การทำอาหาร แต่เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และการเอาใจใส่จากผู้จัดทำ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่เตรียมให้ลูกไปโรงเรียน หรือคนรักที่มอบให้กันเพื่อเติมเต็มพลังในแต่ละวัน ส่งผลให้เบนโตะกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ปลูกฝังเรื่องการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ความละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิต และความเคารพต่อความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ผ่านมื้ออาหารอันเรียบง่าย แต่เปี่ยมความหมาย